สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2000 VTEC เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2004 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แนวสปอร์ตเลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 20,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยนะคะ เครื่องยนต์ VTEC ขับดีกว้างนั่งสบายแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ มีโต๊ะปิกนิกยังอยู่นะคะ รถบางคันไม่มีโต๊ะปิกนิกแล้วนะคะ คันนี้มีโต๊ะปิกนิกพร้อมเลยนะคะ สภาพดี ดาวน์ 20,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะคะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2000 VTEC เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2004 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ